สวัสดีครับ ช่องตามารถไฟ Channel นะครับ วันนี้วันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ครับ อยู่กันที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้ สืบเนื่องมาจากนะครับมีรถพิเศษนะครับ ทราบมาว่าจะเข้าสายนครศรีธรรมราช และสายกันตังนะครับ ไม่ใช่รถพิเศษธรรมดาครับนี่ใช้ดีเซลรางนั่งปรับอากาศ Daewoo เลยนะครับ2คันนะที่พ่วงกับขบวน 43 มาเมื่อวานครับ เมื่อวานขบวน 43 มา 5 คันครับเนี่ยฝากรถพิเศษรถจัดเฉพาะมานะครับ ทราบมาว่าพรุ่งนี้เข้านครกับเข้ากันตังนะครับ วันนี้ไปจอดที่ทุ่งสงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไป พอดีเลยครับได้กลับบ้านครับผมเดี๋ยวไปอยู่ที่นครก่อนนะครับ เดี๋ยววันที่ 28 ตุลาคมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู รถ Daewoo เข้านครและกันตังกันนะครับ ตอนนี้จอดดูเตรียมความพร้อมณสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยวออก ก่อนขบวน 447 นะครับ อันนี้ก็ ข้อมูลที่ได้ก็มีเท่านี้นะครับ ตอนนี้ จะ6 โมงแล้วนะครับ อากาศดีครับเช้านี้ที่สุราษฎร์ธานี เมื่อสักครู่ขบวน 83 ก็ไปแล้วนะครับ นี่ครับ หมอกเหมือนหมอกเลยนะครับ อันนี้ขบวน 447 ครับ สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลก อันนี้รถพิเศษหินนะครับมีรถหินด้วยนะครับในย่าน วันนี้ดู เหมือนช่วงนี้รถไฟจะเยอะๆนะครับหลายขบวนเลยครับตั้งแต่รถ รวมรถสินค้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวดูขบวนรถพิเศษออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ 6:08 นะครับขบวนรถพิเศษนะครับรถจัดเฉพาะออกจาก สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับชาน รางที่ 8 ครับ ค่อยๆออก เดี๋ยวขบวน 447 จะตามหลังรถพิเศษนี้ไปนะครับ ซึ่งเดิมนั้นออกเวลา 6:15 น.นะครับ ถ้าถ่ายจากสถานีสุราษฎร์ธานีลงไปนะครับจะให้ feel ขบวน 41หากใครยังไม่ทราบนะครับ สมัยก่อนนะครับจะมีเดินขบวน 41 42 กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางยะลา แล้วก็กลับสู่กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ โดยขบวน 41 เนี่ยจะพ่วงกับขบวน 39 นะครับ กรุงเทพหัวลำโพงสุราษฎร์ธานีนะครับ ถ้าเป็นตอนนี้ก็เป็นกรุงเทพอภิวัฒน์ สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็มาแยกรถกันที่ชานชาลาที่ 3 สถานีสุราษฎร์ธานีครับ โดยขบวน 41 จะเดินทางต่อไปยะลาครับ และเมื่อตกกลางคืนนะครับ ขบวน 42 นะครับ ยะลากรุงเทพหัวลำโพงนะครับจะมาต่อกับขบวน 44 ครับ ต่อขบวน 44 โดยขบวน 43 นั้นจะมาถึงประมาณ ตอนนั้นประมาณน่าจะ 4-5 โมงแล้วถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จอดรอที่ชานที่ 3นี่ครับแล้วก็รอพ่วงกับ ขบวน 42 นะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ รถดีเซลรางนะครับสายใต้ตอนนี้ก็มีแค่ขบวน 39 40 กรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานีและกรุงเทพอภิวัฒน์ แล้วก็ ขบวน 43 44 นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ตอนนี้อยู่กันที่สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ ริ้วขบวนรถจัดเฉพาะวันพรุ่งนี้นะครับที่จะเข้าสายนครศรีธรรมราช และสายกันตังนะครับอันนี้ข้อมูลชัดเจนแล้วนะครับ ตอนนี้จอดอยู่ที่ทางที่ 4 สถานีชุมทางทุ่งสงครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวขบวนรถจัดเฉพาะนะครับ จะเข้าสู่สายนครศรีธรรมราชก่อนนะครับ และค่อยเข้าสายกันตังนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันวันที่ 28 นะครับวันพรุ่งนี้นะครับที่สถานีนครศรีธรรมราช ชุดรถเอี่ยมอ่องนะครับใสสะอาดนะครับสีใหม่ด้วยนะครับ2คันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ 28 ตุลาคมนะครับตอนนี้ 7:03 น.อยู่กันที่สถานีรถไฟนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวรอรถขบวนรถจัดเฉพาะนะครับที่ได้รถดีเซลราง Daewoo เข้ามายังสายนครศรีธรรมราชนะครับ ตามที่ได้ดูนะครับ ตามที่ได้ค้นหามานะครับก็ไม่เคยเห็นรถ Daewoo เข้ามาในสายนครเลยนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่รถดีเซลราง Daewoo เข้าสู่สายนครศรีธรรมราชนะครับ ตรงนี้เป็นที่ทำการนายตรวจทางนครศรีธรรมราชนะครับนี่พี่ๆโยธาก็เตรียมตัวออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับชานชาลาที่2ครับเป็นขบวน455นะครับ นครศรีธรรมราชยะลานะครับยังไม่ได้เวลาออกนะครับ เวลาออก 9:50 น.นะครับ ยกรถต๊อกขึ้นรางนะครับนี่ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ เตรียมตัวออกไป ปฏิบัติหน้าที่ครับ ก่อนที่จะดูรถพิเศษจัดเฉพาะนะครับดูรถต๊อกเพลินๆก่อนนะครับ เอาขึ้นรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ รถตรวจทางนะครับ ไปแล้วครับ แว้นๆไปแล้วนะครับรถตรวจทางครับ ไปกลับประแจนะครับ ไปครับไปเดินทางต่อนะครับแง้นๆกันต่อนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบรถต๊อกนะครับรู้สึกว่า มันเท่ดีครับผมว่านะมันเท่นะ ก็ความฝันก็อยากนั่งรถต๊อกสักครั้งนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติงานนะก็ได้แค่ฝันต่อไปนะครับ 8:30 น.นะครับขบวนรถจัดเฉพาะนะครับที่ทำขบวนด้วยรถดีเซลราง Daewoo นะครับ กำลังเข้ามายังสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชนะครับได้ยินเสียงหวีดเลยนะครับ นาทีประวัติศาสตร์เลยนะครับที่รถดีเซลราง Daewoo เข้ามายังสายนครศรีธรรมราชนะครับ มาแล้วครับ Daewoo เข้าชานชาลาที่1สถานีนครศรีธรรมราชครับ หาดูได้ยากนะครับ โมเมนต์นี้ นี่ครับรถจัดเฉพาะก็เข้าสู่ชานชาลาที่1เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ สอบความเรียบร้อยนะครับ ถึงสถานีนครศรีธรรมราชแล้ว อันนี้ก็ใช้รถดีเซลรางนั่งปรับอากาศนะครับ2คันนะครับรุ่น Daewoo นะครับ นี่ก็เป็นงานเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์โดยรถไฟสายวัฒนธรรมภาคใต้นะครับ เชื่อม2ฝั่งนะครับอ่าวไทยอันดามันแล้วก็มีกันตังแล้วก็นครนะครับ ตอนนี้ 8:35 น.นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของงานนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็มีช่างภาพและก็สื่อมวลชน ล้นหลามนะครับวันนี้ ที่มารอเปิดพิธีนะครับ เคลื่อนขบวนไปนะครับ เคลื่อนไปด้านหน้านิดนึงนะครับ ทำความสะอาดรถนะครับถึง นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้นะครับนอกจากผู้หลักผู้ใหญ่มาแล้วนะครับก็มี คนรักรถไฟครับหลายที่เลยนะครับมาพร้อมเพรียงกันที่สถานีนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นโมเมนต์ที่หาดูได้ยากนะครับที่รถดีเซลราง Daewoo จะเข้าสู่สายนครศรีธรรมราชนะครับ ถือว่าเป็น rare item นะครับอีกหนึ่งอันเลยนะครับ 9 นาฬิกาตรงนะครับขบวน 455 นะครับรถจากดีเซลอัลสตอม 4301 ตอนนี้ก็ต่อกับขบวนเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาออก 9 นาฬิกา 50 นาทีนะครับโดยมีรถพิเศษนะครับ Daewoo นะครับ จอดอยู่ชานที่ 1 นะครับณตอนนี้ เดี๋ยวเราไปที่ชุมทางเขาชุมทองกันนะครับ เดี๋ยวไปดูรถเข้าชานที่ 1 นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพหายากอีกหนึ่งอย่างนะครับ ปกติขบวน 41 42 จะวิ่งผ่านทาง 2 นะครับ รอบนี้เข้าทาง 1 สถานีชุมทางเขาชุมทองนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปสถานีชุมทางเขาชุมทองนะครับแวะเติมน้ำมันนะครับ 12 นาฬิกา 1 นาทีนะครับ ขบวนที่ 914 ครับ นครศรีธรรมราชกันตัง กำลังเข้าสู่สถานีชุมทางเขาชุมทองครับ แขวนห่วงทางสะดวกไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขบวน 914 รถจัดเฉพาะนะครับ จะผ่านสถานีชุมทางเขาชุมทองครับ มาแล้วครับกำลังเข้าสู่สถานีชุมทางเขาชุมทองครับ มาแล้วครับขบวน 914 นครศรีธรรมราชกันตังครับ ผ่านสถานีชุมทางเขาชุมทอง ในชานชาลาที่ 1ค่อยๆเลื้อยออกจากสถานีชุมทางเขาชุมทองครับเดี๋ยวไป กันที่สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงกันเลยนะครับ ตามขบวนพิเศษที่ 914 ไป เลยนะครับ 12:38 นาทีนะครับขบวนรถจัดเฉพาะที่ 914 นะครับ นครศรีธรรมราชกันตังตอนนี้อยู่ในชานชาลาที่ 1 สถานีชุมทางทุ่งสงครับ เอาคนลงครับ ตอนนี้ก็ถ่ายผู้โดยสารลงนะครับ แล้วรถจะถอยไปที่รางที่2ครับ ขออภัยครับ เดี๋ยวรถจะเดินหน้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยถอยมานะ จากทางที่1เข้าสู่ทางที่2หลังจากคนถ่ายผู้โดยสารแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินหน้านะครับ แล้วก็เตรียมตัวถอยเข้าสู่รางที่2นะครับ ตอนนี้ คณะที่มากับรถนะครับ ก็ลงจากตัวรถแล้วนะครับ ตอนนี้ไปทำกิจกรรมครับ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยวขับไปกันตังเปียกแน่นอนนะครับ อันนี้ทำใจไว้แล้วนะครับ ช่วงนี้ ภาคใต้นะครับ ฝนตกนะครับอากาศแปรปรวนนะครับ ตกหนักก็ไม่หวั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปถึงกันตังเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เปียกเป็นเปียกครับผมเพื่อที่จะได้ดูนะครับ 15:46 นาทีนะครับเราก็มาถึงสถานีกันตังนะครับที่นี่แดดออกนะครับโชคดี แต่ระหว่างทางนี่ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ เสื้อผ้าพอแห้งนะครับ อยู่ที่สุดเส้นทางสายรถไฟสายอันดามันนะครับสถานีกันตัง นะครับ สุดทางก็ อยู่ฝั่ง ตรงที่กล้องแพนไปนะครับ มีแทงน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวรอรถพิเศษนะครับ เข้าสู่สถานีกันตังนะครับ
บรรยากาศของสถานีกันตังณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ยัง แดดจ้านะครับ อากาศดีนะครับ แต่ฝั่งตรังนั้นมีเมฆฝน ใช้ได้เลยนะครับ ลมเย็นครับ ลมพัดสบายครับ ไม่รู้พาฝนมาหรือเปล่านะครับ
มาแล้วครับ มากับสายฝนเลยนะครับ เข้าสู่สถานีกันตังครับ ตอนนี้จอดส่งผู้โดยสารที่สถานีกันตังครับ มีผู้ที่ให้ความสนใจมากเลยนะครับ ยังไม่มีรถดีเซลรางเข้าสายกันตังเลยนะครับ สายอันดามัน วันนี้ก็ถึงกันตังแล้วนะครับ ฝนตกเลยนะครับตอนนี้ขนถ่ายผู้โดยสารเรียบร้อยครับ โอ้ฝนตกเลยนะครับขากลับโดนฝนอีกแล้วนะครับโอ้บรรยากาศตอนนี้นะครับฝนตกนะครับ ฝนไล่มาจากตรังนะครับ
เคลื่อนขบวนรถจากทางครับ โปรดทราบอีกครั้งนะครับท่านผู้โดยสารยืนชิดขอบชานชาลานะครับขอท่านโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะทำการขยับรถนะครับ
โปรดทราบอีกครั้งนะครับท่านผู้โดยสารยืนชิดขอบชานชาลาทางที่1หรือเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณขบวนรถนะครับขอให้ท่านโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถนะครับสักครู่เจ้าหน้าที่จะทำการเคลื่อนขบวนรถนะครับ
เลื่อนรถทั้งสายฝนเลยนะครับตอนนี้ฝนลงมานะครับ ภาพนี้สวยครับ เลื่อนรถเรียบร้อยครับผม เมื่อเลื่อนรถแล้วนะครับ อยู่ตรงป้ายกันตังพอดีนะครับ สวยงามมากๆครับมุมนี้ ออกกันตังไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปนอนที่ตรังนะครับ นี่ก็เปียกปอนมาแล้วนะครับโอ้มาไวจังถึงตรังแล้วนะครับ รถ จัดเฉพาะนะครับก็จอดนอนที่ตรังนะครับตอนนี้จอดที่ชานชาลาที่1เลยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ออกแต่เช้านะครับขบวน167ยังมาไม่ถึงนะครับสามารถจอดชานชาลาที่1จอดพักได้นะครับ พรุ่งนี้มีกิจกรรมอีกนะครับเดี๋ยวไปทำกิจกรรมที่หยุดรถลำพูรานะครับ อยู่ระหว่างสถานีห้วยยอดกับสถานีตรังนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้ไปนะครับก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับ ที่จะได้เข้าที่รถลำพูรานะครับ ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับอีกที่หนึ่งนะครับที่มีรถดีเซลราง Daewoo จอดทำกิจกรรมนะครับ ตะกี้กันตังฝนตกมากนะครับออกมาจากตรังตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่มีฝนนะครับ หวังว่าตลอดทางกลับบ้าน คงจะราบรื่นนะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตาม ช่องตามารถไฟ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จากลาเพียงเท่านี้นะครับปิดท้ายด้วยชุดรถดีเซลราง Daewoo ที่จอดที่สถานีตรังนะครับจอดพักผ่อน สำหรับวันนี้ก็จากลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ